เนี่ยสอนวิธีการโดดน้ำ <laughs> นี่ถูกวิธีนะครับ
เอาเลย ปล่อยนะไม่ไม่เอาคืนนะ
ฮะ
ปล่อยนะ
ปล่อยเลยนะ
เอาแล้วเนาะ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องม่อนแหม่ม ชาแนล อีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมา เที่ยวนครนายกครับมาเที่ยวน้ำตกสวนลุงเล็กนะครับผมแล้วก็ไม่มีคลิปที่จะได้ลงนะครับเดี๋ยว จะมีคลิปเที่ยวนครนายกเที่ยวเล่นน้ำนะครับ โอเคครับเดี๋ยวก็ดูๆรอบๆก่อนนะครับ รอทีมงานอยู่ทีมงานยังไม่มา กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับเดี๋ยวกินข้าวก่อน เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับตอนนี้ก็มานี่บรรยากาศรอบๆครับมากับลูกพี่ เยอะมากเลย นี่ครับ อยู่สวนลุงเล็ก วันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับ คนเยอะผิดปกติ ถ้าใครอยู่แถวละแวกนี้ก็มาได้นะครับทุกคนมาได้ ไปนู่นเลย สุดๆเลย เนี่ยนะไปตรงไอ้มุมๆนั้นน่ะ เนี่ยนะ ตรงไอ้ตรงผู้หญิงเขานั่งอ่ะ คนเยอะมากเลย คนเยอะมากเลยเด็กน้อยก็เยอะนะครับ นี่เลย โหสาวก็มีครับมีสาวด้วย นี่ครับมีเรือด้วยครับ วันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นหน้านะครับเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศรอบๆดูรอบๆเฮ้ยพี่นั่งนี่ก็พอแล้วมั้ง จ้อม ตรงไหน โดนน้องปะล่ะ จะโดนน้อง นี่ น้ำลึกปะ น้ำเย็น นี่ครับมีเรือด้วยนะครับ ลำละละละลำละพันหนึ่ง นี่ครับ อ๋อ แต่พี่เดี๋ยว ใจเย็นพี่ นี่ เรือซะด้วย เออกอไผ่ปะกอไผ่ นี่กับบรรยากาศนะครับชิวๆ ชอบกอไผ่ปะ กอไผ่ ไปเลยปล่อยมันตามไปเลย คนเยอะมากเลยนะ กับบรรยากาศชิวๆนะครับ นั่ง ห่วงยางไปเรื่อยๆ <laughs> นี่ครับตอนนี้ก็มาเที่ยวบรรยากาศนครนายกครับพักผ่อนนะครับ ก็ไม่ไม่ได้ลงคลิปไม่ลงไม่ได้ลงคลิปนานมากเลยนะครับสองอาทิตย์แล้ว ก็วันนี้ก็มาลงซะหน่อยพาทุกคนมาเที่ยวซะหน่อย ถ้าใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็มาได้ครับผม มานครนายกมาสวนลุงเล็กนะครับ ก็บรรยากาศ เย็นสบายนะครับ ดูครับคนเยอะมากเลย นี่มีเรือด้วยลำรอบละพันหนึ่ง แล้วก็มีสาวด้วย
พายอย่างเดียวใช่ไหม
เอาเสร็จ
บายบาย
เสร็จเสร็จ เอา เดี๋ยว โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ เล่นน้ำเพลินไปหน่อยครับ ผมลืมมาปิดคลิปนะครับ ผมทุกคนครับก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ เดี๋ยวถ้ามีคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะไป กินสเต็กแดกตับไปดูนะครับ ผมแล้วจะมีอะไรนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมนะครับ แต่ตอนนี้นะครับอย่าลืมไปกดไลค์กด subscribe ผมเยอะๆนะครับ ผม โอเคครับ ตอนนี้ก็ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ช่องม่อนแหม่ม ชาแนล นะครับ บ๊ายบาย